เมนูละมุนชิลลิ่งค่ะ เป็น signature ของร้านค่ะ
ถ้าใครที่มาเบตงอยากจะหาที่พักที่ราคาสบายกระเป๋านะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ที่พักสะอาดนะคะพลอยแนะนำที่นี่เลยค่ะ Betongchilling ค่ะ
สวยนะแสบตา
Oh, okay, this is 4%. Okay. Alright, alright.
สวัสดีค่ะน้องลิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อโฮสเทลอะไรคะ
ชื่อ Hotel Betong Chilling ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงข้ามร้านรวงข้าวค่ะ
ขนาดห้องมี
มีสามแบบค่ะ มีห้องใหญ่ ห้องกลาง แล้วก็ห้องเล็กค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็เพจ Facebook Betong Chilling ได้เลยค่ะ
24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
24 ชั่วโมงค่ะ
โอเคเลย ดารา
Betong Chilling Cafe มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ถ้าเป็น signature น้ำจะเป็นละมุนชิลลิ่งค่ะ จะมีที่ร้านที่เดียวค่ะ
ละมุนชิลลิ่งนี่คืออะไรกาแฟหรือว่ายังไง
จะเป็นกาแฟแล้วก็ฟองกาแฟค่ะ
อืม
จะเป็นคล้ายๆกับพวกลาเต้แต่ไม่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็อร่อยกว่านุ่มกว่า
ใช่ค่ะ จะมีกลิ่นคาราเมลนิดๆค่ะ
เออ เมนูต่อไปคืออะไรคะ
เมนูต่อไปค่ะ Chilling Shake ค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
จะเป็นกาแฟดำสำหรับสายที่ไม่กินนมไม่ทานนมค่ะอันนี้สามารถสั่งได้เลยค่ะ
คุณครูคะคุณครูชอบทานเมนูอะไรคะ
ชาเขียวส้มค่ะ
มีอีกไหม
กาแฟส้ม
ส่วนของคาวมีอะไรบ้างคะ
ของเขาจะมีสปาเกตตี้แซนด์วิชค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่ร้านมีเค้กด้วยไหมคะ
ที่ร้านจะมีบราวนี่แล้วก็เคปเค้กนะคะ
อาหารคาวไง
เค้กแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องมาดูที่ร้านนะคะ
ถ้าจะมาทานนี้มาได้ทุกวันไหมคะ
มาได้ทุกวันค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่7:30รับปิดรับออเดอร์1 ทุ่มนะคะ แล้วก็นั่งได้ถึง1 ทุ่มครึ่งค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
Ah, tu order.
กาลามาเลเซีย
Ah.
ถ่ายแมวนะอย่าถ่ายคน